ส่วนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับ map Archica ก็อันนี้คุณแน่อ๋อ อันนี้ World Border นะครับ ก็มันก็รูปร่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือสร้างโดย Josh_97827 อะไรสักอย่างหนึ่งก็ ก็คือเหมือนกับว่าขอที่เริ่มต้นมันจะอยู่ในเชนนี้ มันจะอยู่ในหีบนี้ เอาของทั้งหมดไป แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องการ นี่คือเหมือนกับบริเวณที่เราอยู่บริเวณสีเขียวเนี่ย คือบริเวณที่เราอยู่ แหลกได้ที่เลย เฮ้ยแหลกครับแหลกครับ Use your ender chest to your คือมันก็พวก ender chest ก็เป็นพวกเซฟอะไรอย่างเนี้ย ก็เอาไปทั้งหมดเลย ก็นะก็ intro ก็ you are in the distant world of Archica ก็ Archica หรอ เฮ้ย อะไรสักอย่างหนึ่งก็ช่างไม่ The area you are in of the distant world is called the land of the unwanted. Many people come here because they feel lonely, helpless, and or forgotten. No matter what it be. นี่มันเพลงดีเหมือนเราสามารถใครก็คงจะไม่เข้าใจเนอะผู้ดูก็คงจะไม่เข้าใจ No matter what situation anyone is in, there has been one person constantly tormenting the minds of those who come here. นี่ก็ช่างมันเถอะ Silas Morrow supposedly he knows things that could help or destroy the world. Figure out what exactly happened to Silas. He is the key to figuring out the ultimate secret of this land. Archica present ก็ play on normal mode, do not break block, pressing is okay ก็ประมาณนี้นะ โอเคบ้าบ้า Play survival mode game to study use any resource pack with like have fun. ก็กลัวจะติก็เหมือนกับว่าคุณจะต้องทำจบอย่างแน่นอนซิว่าจะติคือเหมือนกับว่า แต่ยังไงซะคุณก็ต้องทำให้เสร็จอะเมื่อคุณทำเสร็จครบทุกภารกิจแล้วคุณก็สำเร็จแมปแบบจบครับ You get one starting คือเหมือนกับเราได้อะ คูณหนึ่งอันและก็ คือคุณสามารถหาโดยการเหยียบ แผ่นสีทองหรือ จะหยิบมาจากในหีบก็ได้ Extra remember this is a trilogy so all question may not be answered คือเหมือนว่าเขาจะไม่จำตอบคำถามนะ นั่นน่ะทวนจะหาอีก If you make a LV or life point or have any question ใช่ป่าวไอพีใช่ life point ปะ โอ้ยช่างมันแล้วยิ่งคิดยิ่งเครียด That let me know on the forum or minecraft.com ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีปัญหาหรือคำถามเนี่ย ก็มาถามได้นะ หรือมาบอกเลยแบบเกเตอร์จอส_98765 อ๋อ งี้นี่เอง Thanks to everyone else who help make this map possible from Josh_98765 เว็บไซต์ก็ตามนี้นะครับ ก็ครูก็ Karam is the wicked of the god. She cannot complete her task. She has enlisted his help even he has ก็เหมือนกับว่าแคเรียมนะแครัมอ่ะ คือ พระเจ้าที่อ่อนแอที่สุด เธอไม่สามารถทำสำเร็จในคำพูดของเธอได้ และก็เธอไม่สามารถช่วยเหลือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยกเว้นว่าเขา fail แล้วเธอไม่สามารถสั่งภารกิจอะไรได้ ก็ step here นะครับ เพื่อเอาครู We know if no water set are empty item fail fail Step on principle like this so that you can get valuable information about the area you are in. Your game mode has been updated. โอเค ก็เราควรจะไปอะไรต่อนะ Airship Hangar ก็มีอะไรบ้างนะ Spawn Airship Hangar นี่มันอยู่ตรงไหนวะ หุย Jacket Pick Cutter Pick เราเอาที่มันไปที่อยู่ใกล้นะ เราควรจะไปตรงนั้นก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราควรจะเอา Simple Raft ไป แล้วทำไมรู้สึกเหมือนมันมืดมืดผิดปกติ โอ้ยแหลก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 เอ้ย หุยช่วยได้มากเลย เฮ้ยเรือหาย เอาเรืออยู่นี่ หายเรือขาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าวัวช่วยหน่อยจิ โอเคจะไม่ต้องช่วยแหละ แต่แล้วเจอนี่เจ้าช่วยหาเรือให้หน่อยได้ไหม โอเคไม่ต้องหาแล้วเราเจอแล้ว วัวมันคงบอกว่าอะไรของมึง Starter Sword อุ้ย Starter Sword นี่โคตรโหดเลยวัวโหดทำไมก็โหดดี โอ้ยวัวนี่เจ้าเป็นคู่รักกันเหรอโอ้ยคู่เก่งกันนะเนี่ย อันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เปล่าไม่ใช่อะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้ว Atlas Peak Atlas Peak หรอมีอะไรบ้างไหมที่ เฮ้ยนอนไงเจอแล้ว This place is near very sketchy swamp, so it was named Danger Beach. จมด้วย ถ้าแกยิงไม่โดนเนี่ยกูไม่รู้นะวะ เออไอขอโทษครับไอขอโทษครับไอขอโทษครับอุ้ย This the area is we go with skeleton take extreme caution นะ โอ้ยโอ้ย เออ นี่ ว่าแต่ Swarm Visitor นี่ คือทำไงวะ โห ธนูปักเต็มหัวเลย ก็ไม่คุย Why does Kalium Blue not want to go into swamp? She season dead. เออ ดูถ้าว่าตอนนี้ไอยังไม่ควรใช่ไหม คือว่า อะนา นา ยา I will to be love you ไว้ก็ยังคงหวั่นไหวเมื่อสองเราอยู่ข้างก็ทีไร แม้วันหวั่นไหว No no วิ ไปทางนี้ตลอด แล้วเหมือนเราจะต้องปีน มันยากก็ตรงที่ นี่แหละ โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันแหลกวะ อ๋อ ไม่แปลก อ๋อ ไม่แปลกครับ เราปรับไปตั้ง8ครั้ง แต่ยังไงมันก็ยังคงความแหลกได้อยู่ดี นั่นไง เจอแล้ว คือว่ามันแหลกเฮี้ยๆเลยครับ คือ
คุณอ้อที่เขาขายอาหารที่บอกว่าสถานีอะไรอะ ขอบตรงหรืออะไรกันนั้นนะ ขอบไม่ใช่ เอกมัยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาขายเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำยำไข่เค็ม ยำไข่เค็ม
นี่มันอะไร
เดียวใช่ป่ะ
ที่เอาไปกินในตั้งตรงครัว
เออเขาท ไม่เขาทำแบบเหมือนสี่ลูกสี่ลูกลูกละครึ่ง ก็ถ้าเทียบแล้วก็คือแปดซี่
โอ้
จับตั้งตรงตัวเลย
เออแปดซี่เขาคิดราคาไข่มา60 บาท ฉันบอกเขาก็ถือว่าไม่แพงนะ คือบางที่จำได้ว่าที่หมูพาเราไปกินนั่นคือเป็นไข่เค็มถูกป่ะ มันมีสีขาวด้วย ไม่รู้เท่าไหร่แพง นี่เขาบอกว่า60 บาท
เนี่ยนะ
เขาเอาไปนี่ไงเขาเอาไข่เค็มดิบเนี่ย เออแล้วก็เอาแต่ไข่แดงแล้วก็เอาไข่แดงเนี่ยไปนึ่ง เอาไข่แดงไปนึ่ง
มีส่วนไหนนะครับว่าที่มัน แปลกผิดเพี้ยนไปจากเพื่อนๆเลย เฮ้ย คือไม่แน่วะ พอลงไปทางนี้ไปมันก็ไม่แน่นะ เฮ้ย มีอีกโกล ถึงอะโกลไป This field is the land of unwanted so because they have ถึงแล้วครับ น่าจะไปบริเวณนี้ไอ้หนานะที่มีโอคอทาวเวอร์ วันนี้วะ เตียงด้วย เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะเฮ้ย ไอ้สัตว์นี่มันก็กวนตีนนะ วางดีวะ ซิลัสมอล คุณไหม เฟสอเมรินะครับซิลัสมอลโล คุณเห็นไหมที่อยู่ใต้โอคอทาวเวอร์แต่อยู่หนังแต่อยู่เหนือสวามวิสิเตอร์ I was managed here by the king of Eldritch. I had to survive for many days and nights. There was little to do, little to see until Column, the goddess of air, came to me. She spoke of death and destruction in my homeland. I was the only one who could stop the chaos. But I was here. How could I get back home? I definitely didn't want to anger the god. I had to go back home and stop the chaos. But by then, my family and many of those that I held dear were dead.
I have seen them. Return to the area in which people who forgotten. Why? Because I feel forgotten. I know my fate is still here.
เป็นช่วงไม่ได้ยั้งตอนนั้นแล้วไม่เป็นไรหรอก
Just when it happens is the
ไม่ได้ยั้งหน้า
mystery. อือคำคมนี้สุดยอดอะสุดยอดตบมือ
ดังมาก
ใช่นะ ใช่ปะครับ เออ คือโคตรช่วยเลย เฮ้ยวะ
เมื่อไหร่ไปกับ
ไม่ใช่
บอกตัวไม่ได้กินเลย
This is where Silas Morrow reside for most of his life except for when he supposedly went back to his homeland even though he was exiled.
ไปทีไรไม่
อันน่ะได้อะโซลัสมอโร อันนา yeah I will to be love you ไว้ อยู่ยังคงหวั่นไหวเมื่อสองเราอยู่ข้างที่เลย รู้ว่าวันหวั่นไหวเรามาถ่าย I am Martha Everwood. I seem to be happy when others are crying or in pain. I seem to bring this pain and tears in response to my life. As a tear giver, I have brought myself here. Nobody needs me. Nobody wants me. A man named Silas came today. He seems a bit mad and very dangerous. I have tried to distance myself from him as much as possible. Also, occasionally, he speaks to me, but in very audible words. I feel like he has seen a god or goddess, but I can't be sure. I have heard that seeing a god or goddess can save your life. I now regret coming to this island. Why? Because of Silas. He seems to be getting more unstable lately. For the past couple days, he has been crafting a wooden sword and he has tons of cobblestone. Why would he need a wood sword? Why does he keep looking at me as the crafts the wood sword? Why is he coming over to me right now? คืออะไรวะ มี golden pressure plate อีกแล้วโอ้ยช่างอีนี้ใช้เจ้าจุดเดิมไหม
เออฉันเห็นนะไอ้เวลาพวกคนเล็ก
โอเคอยู่ในที่จุดเดิมอยู่
ไลน์พวกนั้นมันจะชอบว่าแบบ
โฆษณาไป
อุ้ยดูนี่
This bay has been home to numerous
พอเป็นอย่างเงี้ย
shipwrecks. Most have not been able to be salvaged according to legend.
เวลา
A simple cargo ship sank here and stayed in decent
ลูกมันสั้นรอบ
condition. Of course, the ship sailed into this area when the bay was actually connected to the sea. Time has slowly closed the bay off from the sea. เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกเหมือนมันจะหมายความว่าที่อยู่ด้านล่างนี่นะ โอ้หายใจไม่ออก ถ้าของทุกอย่างมาครบแล้วนะ เกือบ undateable แล้ว คือมันหมายความว่าไงนะยังงงอยู่นะ ว่าที่บอกว่า shipwreck อะ คือเหมือนกับว่าทำไมมันจมได้ ก็ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นทุยนี่กูยังไม่เลิกเนี่ย ที่ทำไมรู้สึกเหมือนกูติงตองอะไรของเอออะไร โอ้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับไม่มีอะไรจริงๆนะครับ แต่มันจะถึงอะ มันจะถึงส่วนที่อยู่ใต้สุดแล้วครับ น่าจะมีอะไรนะ ว่าที่นี่คือ volcanic อะไรเนี่ย Coastline คือ The Tallest Peak ใช่ไหม อุ้ย เจ็บว่ะ คือเขาบอกว่าให้เอาปีนขึ้นไปที่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง เอ้ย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  เอ้ย สิสะยังปีนขึ้นไปยังไม่ได้เลย เฮ้ยแซว ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถึงนะ Maris got the enchantment table in this healing armor คือว่ามันจะบอกไอ้ Ennis promised to show herself to me today. She was going to give me a gift. She said if anything happened that the gift would help me. So now I have the gift. The serpent is amazing. Never before have I felt so alive. There is no problem with it. She hasn't talked to me in a while. She has been gone for years. I'm confused beyond all recognition. I must sit on this cliff face and wait for her. If she ever comes, I am worshipping Ennis because of her loyalty to me. Maybe it is because I used to be an entertainer with fire back in the town of Edicru. I am just not sure about anything anymore. So หิวข้าว <laughs> หมอ หิวข้าว <laughs> ง่ายไหม เออ มันก็ง่าย Here is a mushroom stew. Everything. This used to be active volcano. Now it may disrupted by lava. อันนี้เราน่าจะขึ้นไปต่ออีกนะ ที่ที่สุดเราควรจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ถึงแล้ว เอนี่อย่าบอกนะว่านี่ยังไม่ใช่ทอริส และทอริสมันอยู่ไหน คุณครับ คุณคิดว่ามันอยู่อีกไกลไหมเนี่ย คือพี่หมาโกลเด้นทิสเพจให้ได้อะ เอ้ย อุ้ย เหี้ยอะไรวะ อุ้ย เขาจะฆ่าเราไหม ไม่ฆ่าเรา โอเค บ๊ายบาย หนีกันเถอะ นี่มันแมงมุมนี่วะ คือว่า โอเค คอตเตอร์พีค เคลียร์ inventory ก่อนดีกว่า เฮ้ย ข้างล่างมันมีอีกอะ This area inventory storm seems to stay relative calm. เฮ้ย ไม่แน่นะ ข้างหน้าเรา ตรงนี้น่าจะเป็น used cave นะ ถ้าใจเรานะ ข้างมันยังมีเส้นทางไปอยู่ แต่มันก็คือลงไปได้นะ ใช่เปล่าวะ ภาพแล้วมันไม่น่าใช่นะ คือคนเถอะ ทีนี้ก็โยนทิ้งกันไปเลย ทิ้งขยะ โอเค เอาไว้ก็เดี๋ยวมาลองดินที่เราทำไปนะ แล้ว มาถามนะครับ แล้วไงต่ออ๋อข้างบนนี้เปล่า ไป ถึงอ่ะ Here, the tallest peak, Quarter Peak. There are several small peaks that make this grand mountain seen as a landmark for miles. Quarter Peak has been a destination spot for many who came to this land. อุ๊ยแกเหอะมืดอีกแล้วเหรอ
ไม่ไปจักรยานธรรมดา
ไม่ได้ไป
เอา ไปดัดผมเนี่ยตอนแล้วมานั่งรูปมันบ้างจะได้ช่วยแล้วนะให้มันเป็นชุดให้มันโอเคได้ ดัดผมดีกว่าตอนถ้าแบบอย่างหนึ่งคือจะได้ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว
ต่อไปก็คือคัตเตอร์พิก
ดัดผมไม่อะไร
ยัง
คือถ้าดัดผมให้หยิกอะมันก็จะมองไม่เห็นแบบ
แอด อัลตารีก็
ว่าผมเขาเรียกว่าผมหงอกหรืออะไรบ้าง
นี่ก็นะว่าแต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า
แต่พอผมเรียบแล้วมันจะเห็นหงอกเยอะมากเลย
เราควรจะเข้าสู่
ดัดผม
เริ่มมืดแล้วว่ะเราควรจะไปหาที่นอนแล้ว ฮะ จะบอกผมไม่ต้องหานะที่นอน เพราะว่า แบตหมดอีกแล้วเหรอ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ยเวียนอีกแล้วไง อ๋อเจ๊ อุ้ยนี่ว่าหายไปไหนอีก โอ้โชคดีฮะ